สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องยาน้องบีบีคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ว่าสิพาไปเก็บเห็ดพะนะจ้ามึง <laughs> ฝนตก <laughs> มาฮอดครึ่งทางแล้วฝนตก ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้ดอกนี่มึงพี่น้องมึงโลดว่าสิพาไปเก็บเห็ดพะนะมึงแหน่ <laughs> ฝนตก โอ้ยตายตายยาน้องบีเลยถ่ายให้มึงว่าไปบ่ได้ดอกค่ะ นี่สิได้กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน ตั้งท่าว่าสิไปเก็บเห็ดพะนะมึงแหน่มึงจ้ามึงฝนตกเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าว่าสิไปเก็บเห็ดไปมาซื้อของฝนตกนี่ก็ตกลิ้นนี่เนี่ยบ่ได้ไปจ้อยเห็ดได้มาซื้อของว่าสิไปกับพ่อใหญ่อุปกรณ์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> สิไปเก็บเห็ดสิไปย่างป่าวะนะโอ้ยฝนตกลิ้นที่เฒ่า อะไรกันอ่ะได้มาซื้อของนั่นดอก <coughs> มึงพี่น้องพุ่นฝนตกบ่ตกพุ่นมืดจื่อคืออยู่ซื้อของเพิ่นซื้ออั่นแป้งเพิ่นสิไปเฮ็ดขนมปังเพิ่นสิไปเฮ็ดเค้กเค้กทอดเถินว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ได้เห็ดห้าง <laughs> ซื้อเห็ดในร้าน <laughs> นั่นแหละมาซื้อของนะคะเนาะสิไปเก็บเห็ดเพิ่นได้ซื้อของ <laughs> ไปบ่ได้เด้อช่วงนี้ฝนตกมาเป็นเดือนแล้วตกคักตกแน่ฝนน่ะ
Wäre ich nach Pilz gegangen, wäre ich, bin ich davon gekommen.
อืม ยะ คันนี้คมคันนี้ใบพินสุกๆกันจ้าซื้อของนะคะเนาะว่าจะไปเก็บเห็ดบ่ได้ไปจ้ะซื้อของมาฮอดบ้านแล้วเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องจ๋า <laughs> รถตันเพิ่น <laughs> ก่อสร้างแล้วบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยเข้าบ้านบ่ได้อืมต้องจอด นี่แหละจ้าแต่ว่าเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเพิ่นกำลังวางนั่นอยู่เลยบ่แล้วง่ายอิฐเพิ่นก็ก้อนบักใหญ่โลดอั่นใส่รองถนนเนาะค่ะเนาะ <laughs> จอดท่า หลังจากพ่อใหญ่เลาไปซื้อของมาแล้ว บัดนี้เลาสิมาเฮ็ด เฮ็ดหยังนี่ปะปะวัดมาขึ้น
Brot.
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดขนมปังว่าซั่นว่าเพิ่นบ่มีขนมปังกิน ตอนนั้นยายเฮ็ดไว้ให้เนาะสองก้อนบัดนี้เพิ่นกินเบิดแล้วย่าน้องบีเฮ็ดไว้แล้วสองก้อนเนาะ วาง สองอาทิตย์ว่างหั้นเพิ่น อันก้อนหนึ่งเพิ่นใส่อันช่องฟรีซไว้บัดนี้เพิ่นออกมากินเบิดแล้วนี่เพิ่นสิเฮ็ดของเจ้าของนี่บัดนี้นี่ นี่จ้า เพิ่นสิเฮ็ด ขนมปังเจ้ามีหยังเฒ่า เมน
Mehl,
ชีส
Hefe.
เกลือ เพิ่นสิค่อยเติมน้ำลง ไข่น่ะไอ้ยะ บ่มีไข่ มันคือดังแฮงแต่บัด ไข่ให้ข่อยเมืองกันน่ะ นั่นกันเนาะ <laughs> นี่หนาผู้เฮ็ดขนมปัง <laughs> จ้า อ่า หาหยังต่อ หาแนว อืมอันนี้เพิ่นสิเอามาเมืองเพิ่นเฮ็ดบัด นกพิเศษวาซะ เต็งอีก
Soll ich mal da ein bisschen wegmachen?
Bisschen Wasser, wenig Wasser. บอกว่าให้เอาน้ำใส่อีกซั่นดอก มันแห้งโพด <coughs> Langsam umrühren. เอาน้ำอุ่นเด้อค่ะเด้อ เอาน้ำอุ่น ย่าน้องบีก็เฮ็ดเป็นเด้อจ้าขนมปัง Langsam umrühren mit Channel.